เคยเป็นไหมไถฟีดโซเชียลไปเรื่อยๆ แล้วรู้สึกเหมือนคนอื่นเขาพุ่งไปข้างหน้ากันหมดแล้ว เหลือแต่เราที่ยังอยู่ที่เดิม เหมือนวิ่งแข่งที่เส้นชัยมันขยับหนีไปเรื่อยๆ พอรู้สึกดีขึ้นมาหน่อย ก็ต้องกลับมาเปรียบเทียบตัวเองกับชีวิตที่ถูกแต่งแต้มอย่างดีของคนอื่นอีกแล้ว เหนื่อยใช่ไหมล่ะความรู้สึกว่าเราตามหลังคนอื่น มันแอบเข้ามาในหัวตอนไหนก็ไม่รู้ บางทีก็ตอนเห็นเพื่อนหมัน บางทีก็ตอนเห็นใครได้งานในฝัน หรือไม่ก็รูปเที่ยวต่างประเทศที่ดู perfect ในยุคดิจิทัลแบบนี้ เราโดนถล่มด้วยโมเมนต์ที่เหมือนจะตะโกนว่าสำเร็จ จนเรารู้สึกเคว้งและท่วมท้นไปด้วยความรู้สึกแย่ๆ แต่รู้ไหม ความจริงที่น่าตกใจก็คือ คนส่วนใหญ่ก็กำลังสู้กับความรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ เหมือนกันนั่นแหละ แค่เราไม่ค่อยพูดถึงมันทำไมล่ะ ทำไมเรารู้สึกว่าเราต้องซ่อนความรู้สึกแย่ๆ ของเราไว้ใต้หน้ากากที่ดูดีตลอดเวลา ส่วนหนึ่งของเราเชื่อว่าเราควรจะรู้ทุกอย่าง แล้วในตอนนี้อินฟลูเอนเซอร์และความคาดหวังของสังคม สร้างเรื่องราวที่ดูห่างไกลจากชีวิตจริงของเรามาก ถ้าฉันมีแบบเขา ฉันคงมีความสุข เราบอกตัวเองแบบนั้น แต่สิ่งที่เราลืมไปก็คือโมเมนต์เหล่านั้นไม่ได้บอกเรื่องราวทั้งหมดเสมอไปหลังฟิลเตอร์ มันอาจจะมีความกลัว ความสงสัย และความล้มเหลว ที่มันชัดเจนเหมือนกับที่เรากำลังเจออยู่ก็ได้ เคยคิดไหมว่ามีเรื่องราวอีกมากมายที่ถูกซ่อนไว้ในเงามืดของไทม์ไลน์ของเรา ความจริงก็คือโซเชียลมีเดียมันบิดเบือนการรับรู้ของเราได้ง่ายมาก เรามองชีวิตคนอื่นแล้วคิดว่าทำไมฉันยังไปไม่ถึงตรงนั้นสักที แต่ถ้าเราลองถอยออกมาสักก้าวแล้วมองว่าเส้นทางของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันล่ะ แค่เพราะคนอื่นเขากำลังเดินไปบนเส้นทางหนึ่ง ไม่ได้แปลว่าเราไม่ได้ก้าวหน้าในเส้นทางของเราเองนะ ไม่ใช่แค่เรื่องงานหรือความรักหรอก บางทีความรู้สึกว่าตามหลัง มันก็มาจากสงครามภายในที่เราต้องเจอต่างหาก เราแบกความสงสัยในตัวเอง ความกลัวการถูกตัดสิน อยากจะแชร์ความรู้สึกแย่ๆ ของเราออกมามากกว่าที่จะต้องกลบเกลื่อนมันไป แล้วถ้าเราลองเปลี่ยนบทสนทนาดูบ้างล่ะ ถ้าเราเริ่มแชร์ ไม่ใช่แค่ความสำเร็จ แต่รวมถึงรถไฟเหาะตีลังกาของการใช้ชีวิตในช่วงวัย ยี่สิบ ของเรา ความสับสน ความอกหัก ชัยชนะเล็กๆ น้อยๆ ที่เราเจอ จำไว้ว่าการที่ยังไม่รู้ทุกอย่าง ไม่ได้แปลว่าเรากำลังล้มเหลวนะ การหลงทางก็เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทาง ชีวิตไม่ใช่เส้นตรง แต่มันคือถนนที่คดเคี้ยว เต็มไปด้วยโค้ง เนิน และการหยุดพักที่ไม่คาดฝัน ดังนั้น แทนที่จะเอาเบื้องหลังของเราไปเทียบกับไฮไลท์ของคนอื่น ลองโอบกอดเส้นทางของเราดูไหม ลองเปิดใจคุยกันว่าเรากำลังอยู่ตรงไหนกันแน่ เพราะเป็นไปได้ว่าเราไม่ได้รู้สึกตามหลังอยู่คนเดียวหรอก วันนี้ลองใช้เวลาสักนิด ทบทวนเส้นทางของตัวเอง แล้วชื่นชมว่าเราเดินทางมาไกลแค่ไหน มันโอเคที่จะรู้สึกสับสน หรือรู้สึกเหมือนติดอยู่กับที่ ความรู้สึกเหล่านั้นมัน valid นะ และใครจะรู้บางทีการแชร์เรื่องราวของเราอาจจะช่วยจุดประกายให้คนอื่นรู้สึกว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวก็ได้ ถ้าสิ่งที่เราพูดมามันโดนใจ ลองกด subscribe และแชร์ให้เพื่อนที่อาจจะกำลังต้องการใครสักคน มาเตือนว่าเธออยู่ตรงที่ที่เธอควรจะอยู่แล้ว มาเป็นชุมชนที่คอย support กันและกัน ในช่วงเวลาที่สวยงามและวุ่นวายในชีวิตของเรากันเถอะ คุณไม่ได้ตามหลัง คุณอยู่ตรงที่ที่ควรจะอยู่แล้วจริง ๆ